ท่านผู้ชมคะผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อมหรือว่า SME นะคะที่ต้องการติดตั้งโซลาร์ rooftop นะคะเพื่อลดต้นทุนค่าไฟมาฟังข่าวดีกันค่ะ SME D Bank นะคะเขาสนับสนุนเต็มที่เลยค่ะเพื่อให้ SME นั้นเปลี่ยนผ่านไปใช้พลังงานสะอาดนะคะและที่สำคัญนะคะสินเชื่อ Green Productivity เนี่ยดอกเบี้ยพิเศษเพียงแค่ 3% ต่อปีนะคะคงที่ตลอด 3 ปีแรกด้วย เรียกว่าตอบโจทย์ดีต่อธุรกิจและดีต่อโลกด้วยค่ะ เดี๋ยวมาคุยกับทางกรรมการผู้จัดการ SME D Bank นะคะคุณพิชิตมิทราวงศ์คุณพิชิตคะทำไม SME D Bank เนี่ยเข้ามารุกธุรกิจที่เป็นสินเชื่อสีเขียวคะ
โลกตอนนี้ สนใจเรื่องพวกนี้มากๆนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับเนื่องจากว่าเราเป็นธนาคารรัฐด้วยต้องขับเคลื่อนนโยบายของรัฐ รัฐต้องการที่จะให้ SME ครับเพิ่ม productivity การเพิ่ม productivity เนี่ยมันก็คือการลดต้นทุนเมื่อ SME ลดต้นทุนทางการใช้พลังงานลงเขาก็จะสามารถที่จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็จะตอบโจทย์ครับว่าดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย สร้างประสิทธิภาพในการทำงานให้กับ SME ด้วยแล้วก็ทำให้ SME เนี่ยมีกำลังในการที่จะไปแข่งขันหรือทำให้ SME เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโดยใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาครับ
ตัวพลังงานสะอาดเนี่ยจะทำให้ SME ลดต้นทุนของผู้ประกอบการเองด้วย
แน่นอนครับสินเชื่อ Green Productivity
Green Productivity
ใช่ครับมันประกอบไปด้วย2เรื่องนะครับเรื่องหนึ่งคือเรื่อง Green เรื่อง Green คือเรื่องของพลังงานสะอาดเราสามารถที่จะช่วย SME ในการลดต้นทุนได้ เรื่องที่2ก็คือเรื่อง productivity productivity คือการยกระดับในการพัฒนาก็คือใช้วัตถุดิบเท่านี้แต่ผลผลิตออกมาดีขึ้นมันประกอบไปด้วย2เรื่องคือเรื่องการปรับเปลี่ยนพลังงานกับเรื่องการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรเครื่องจักรที่ใช้มานานแล้วเนี่ยก็พลังงานก็จะใช้เยอะแต่ถ้าเครื่องจักรใหม่ๆทันสมัยใหม่ก็จะกินไฟน้อยทำงานได้ดีด้วย
จะกินไฟน้อย แสดงว่าสินเชื่อ Green Productivity เนี่ยนอกจากเรื่องของพลังงานสะอาดแล้วการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอุปกรณ์ในโรงงานสามารถทำได้ด้วย
ทำได้ครับและอีกเรื่องหนึ่งเรามองไปถึงเรื่องการ supply chain ของ SME ที่เปลี่ยนจากผู้ผลิตอุปกรณ์ของเครื่องยนต์สันดาปไปสู่เครื่องยนต์ EV ด้วยก็จะสามารถใช้บริการนี้ได้ด้วย
คืออันนี้ตอบโจทย์ธุรกิจใหม่ๆตอบโจทย์เทรนด์โลกเลย
ใช่ครับ
อัตราดอกเบี้ย
อัตราดอกเบี้ย 3% เอง
3%
3% คงที่ 3 ปี
โอ้โหดอกเบี้ยต่ำมากเลย
ใช่ต่ำมากๆครับวงเงินสูงสุดถึง10 ล้านบาทต่อรายนะครับ10 ล้านบาทเนี่ยถ้าสมมุติเรามองภาพนะครับว่า SME เนี่ยจะจ่ายค่าไฟเท่าไหร่เราสมมุติตัวเลขกลมๆแล้วกันครับว่าถ้า SME ใช้ไฟประมาณเดือนละ 400,000 บาทเนี่ย เพียงพอครับ 10 ล้านบาทที่จะไปลงทุนในการปรับเปลี่ยนพลังงานจะช่วยลดค่าพลังงานได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 60%
แสดงว่าท่านผู้ชมที่ทำธุรกิจ SME เนี่ยมีค่าไฟเดือนหนึ่งเฉลี่ยสักประมาณ 400,000 ถึง 500,000 บาทเนี่ยต้องควรจะเข้าโครงการนี้แหละ
ใช่ใช่เป็นประโยชน์มากๆครับ
ให้เงื่อนไขดีขนาดนี้ แล้วก็วงเงินกู้สูงสุดถึง 10 ล้านเนี่ยอะไรเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
เราเห็นว่า SME จำนวนหนึ่งนะครับอาจจะมีสินเชื่อวงใหญ่ อยู่กับธนาคารอื่น
แล้วก็หลักทรัพย์อยู่นั่นหมดแล้ว
การที่จะรีไฟแนนซ์มาที่เราเนี่ยคงไม่เหมาะ เพราะว่ามันมีต้นทุนธนาคารก็ผ่อนปลนเรื่องหลักประกันครับก็คือเราใช้บสย.ค้ำประกันบสย.คือบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมลูกค้าก็เสียค่าธรรมเนียมการค้ำประกันให้กับบสย.ถ้าใช้โครงการ Green Productivity เนี่ยน่าจะฟรี 3-4 ปีด้วยซ้ำไปแปลว่าช่วง 3 ปีแรกนะครับ SME เนี่ยมีต้นทุนแค่ 3%
คือเท่ากับว่าถ้าหลักทรัพย์ค้ำประกันตัวแม่ตัวใหญ่ของสินเชื่อหลักของคุณเนี่ยเกิดอยู่แบงก์อื่น ไม่มีหลักทรัพย์ที่จะมากู้ในโครงการ Green Productivity เนี่ยก็ไม่ต้องหนักใจ
ไม่ต้องหนักใจครับสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้อยู่แล้วถ้าเป็นเครื่องจักรก็เหมือนกันครับเครื่องจักรก็จะค้ำประกันได้ก็ประมาณ5ล้านบาทก็ SME รายที่ต้องการเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่ก็สามารถทำได้
SME ที่ต้องการเข้าสู่พลังงานสะอาด ต้องการลดต้นทุนค่าไฟฟ้าเนี่ยจะมีโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อ Green Productivity ของ SME D Bank ได้ง่ายขึ้นเลยฟังแบบนี้
ใช่ครับ
SME บางท่านอาจจะลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะลงทุนดีไหมแบงก์จะมีส่วนในการให้ความรู้หรือว่าสนับสนุนการตัดสินใจยังไงคะ
SME Bank ก็ไปร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เป็นกูรูด้านนี้มาให้ความรู้กับ SME จัดอีเวนต์จัดอบรมเชิญลูกค้าที่สนใจเข้าอบรมจะได้รู้ว่าวิธีการตัดสินใจมันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างปัจจัยเรื่องเงินปัจจัยเรื่องเทคโนโลยีปัจจัยเรื่องความประหยัดนี่คือสิ่งที่ธนาคารให้โดยไม่ใช่ด้านการเงินนะครับก็คือการเตรียมความพร้อมก่อนแล้วลูกค้าค่อยตัดสินใจเมื่อตัดสินใจค่อยมาใช้สินเชื่อกับเราครับ
ถ้าสมมติว่าคิดง่ายๆคิดเร็วๆเลยเนี่ย SME กลุ่มไหนที่ควรจะเข้าสู่พลังงานสะอาด
โอ้จริงๆแล้วผมอยากจะเป็นธุรกิจในหัวใจเลยนะครับก็คือโรงน้ำแข็ง
ใช้ไฟเยอะ
ใช้ไฟเยอะ
ใช้ตอนกลางวันด้วย
ใช้ตอนกลางวันด้วย
<laughs> ผลิตมาเท่าไหร่ใช้หมด
ธุรกิจอะไรก็ได้ครับที่เป็น SME ไม่ว่าภาคผลิตบริการหรือว่าค้าส่งค้าปลีกที่ใช้ไฟในตอนกลางวันจำนวนพอสมควรทีเดียวครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาใช้โครงการแบบนี้เพื่อจะ ลดการใช้พลังงานที่สำคัญครับคือเป็นสินเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องการรักโลกในอนาคตเราอยากจะให้ SME เก็บข้อมูลเพื่อทำคาร์บอนฟุตปรินท์สามารถที่จะไป เทรดคาร์บอนเครดิตได้ เราทำโครงการนี้มาตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้ว เรามีกรอบวงเงินโครงการนี้ 15,000 ล้าน ตอนนี้ SME มาใช้สินเชื่อเราไปอยู่ประมาณสัก 5-6,000 ล้านแล้ว เรารับคำขอถึงสิ้นปีนี้ ก็ยังเหลือเวลาอีกสัก 6-7 เดือน เรายินดีที่จะสนับสนุนเรื่องการประหยัดพลังงาน
คือท่านผู้ชมคะถ้าฟังคุณพิชิตบอกแบบนี้แล้วนะคะถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการ SME นะคะแล้วก็ใช้ไฟตอนกลางวันมากๆนั่นสำคัญเลยผลิตมาปุ๊บใช้ในโรงงานใช้ในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเลยเนี่ยอันนั้นคือควรที่จะต้องเข้ามาติดตั้งพลังงานสะอาดแล้วก็ใช้สินเชื่อตัวนี้และส่วนค่าไฟที่คุณประหยัดได้นั่นแหละจะเป็นเงินที่คุณมาผ่อน
ใช่
ยังไงก็ปรึกษาที่แบงค์ได้ทั่วประเทศเลยไหมคะ
ทั่วประเทศครับ เรามี 96 สาขาทั่วประเทศ มีทุกจังหวัด
อีกหนึ่งภารกิจที่ SME D Bank นั้นเข้าไปช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการ SME นะคะให้ใช้พลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็ดีต่อองค์กรธุรกิจที่สำคัญคือลดต้นทุนเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับคุณด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ